อย่าเล่นเกมทายใจให้เดากันไปจะอะไรก็ช่วยอะไรสักทีไหม จะให้เป็นตัวจริงหรือเล่นวันวันที่อะไรอะไรกันนั้นแปลว่าไง
สนับสนุนโดยโมกุโมกุน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว สดชื่นแบบไม่ธรรมดา มีขายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา
จะให้เป็นตัวจริงหรือเล่นวันวันที่อะไรอะไรด้วยกันไม่เข้าใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Club Hi Friend นั่นเองนะครับ เปิดสัปดาห์ใหม่แบบนี้อยู่กับผมไปครับ เจอกันเวลาเดิมจันทร์ถึงศุกร์นะครับ 8 โมงเช้าแล้วก็ 1 ทุ่ม ส่วนเสาร์อาทิตย์นะครับ 10 โมงเช้าแล้วก็ 3 ทุ่มเป็นต้นไปทาง youchannel แห่งนี้นะครับ สัปดาห์นี้พาออกมานอกสถานที่หน่อยดีกว่า เพราะว่าเรากำลังจะมาดูคอนเสิร์ตที่ต้องบอกว่ามันสุดๆ แดนกันกระจายเลยมันแบบหน้าไม่มันด้วย นั่นคือ Smooth E Babyface Cup Present C-Quint Dance Attack Concert มันทุกท่าหน้าไม่มันนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Central World ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ Center Point Playhouse ข้างบนนี้ครับ ตามผมมาเลยดีกว่า เพราะว่าวันนี้ C-Quint เนี่ยเตรียมพร้อมเป็นอย่างดี แล้วก็ Club Hi Friend เราจะได้ชมคอนเสิร์ตของเขาแล้ว ตามมา ข้างบนนี้นะครับ จะเป็นทางขึ้นจาก ข้างหลังนะครับ พาชาว Club Hi Friend มาเวลาอยากจะเจอกับศิลปินแบบใกล้ชิดขึ้นมาถึงก่อนเนี่ยนะครับ ไม่ต้องผ่านเยอะ พอเข้าข้างหลังปุ๊บนะครับ โอ้เต็มไปหมดเลย ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บริเวณข้างหน้าของฮอลล์นะครับกับ Center Point Playhouse นะครับ ซึ่ง C-Quint เนี่ยเขาก็จะเล่นคอนเสิร์ตที่นี่ครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ วันนี้เนี่ยพิเศษมากๆเพราะว่ามี backdrop เพียบเลยทำออกมาเป็นสมาชิกของ C-Quint นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Fluke เป็น Yoshi เป็น Bank หรือว่าเป็น PITT นั่นเองนะครับสี่คนนี้จะมาเต้นทุกท่าแบบมันๆโดยหน้าไม่มันด้วยครับ แต่ว่าเบรกหน้ากลับมาครับ นี่เราจะกลับมาชมกับบรรยากาศคอนเสิร์ตแบบนี้จะเป็นยังไงนะครับ ไปชม MV กันก่อน แล้วก็อย่าลืมไปโหลดด้วยนะครับกับตู้เหมาดอกจัน 339 โหลดเพลง RS ยกค่ายไม่อั้นครับ จะเพลงฮิตเพลงโปรดโหลดได้หมดกดนะครับ ดอกจัน 339 ครับ
สนับสนุนโดยโมกุโมกุน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว สดชื่นแบบไม่ธรรมดา มีขายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา
มาถึงช่วงที่2 Club Hi Friend ครับ นี่สนับสนุนโดยโมกุโมกุน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวสดชื่นแบบไม่ธรรมดา มีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานั่นเองนะครับ สดชื่นแบบนี้นะครับ ก่อนเราจะเข้าไปดูความสดชื่นของคอนเสิร์ตกับ C-Quint Dance Attack Concert ในครั้งนี้นะครับ อย่าลืมอยากจะได้น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวโมกุโมกุไปดื่มฟรีที่บ้านเต็มๆ1ปี พิมพ์ครับคำว่าโมกุโมกุแล้วก็ตามด้วยอีเมลของคุณนะครับ email address จะ at อะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่งเข้ามาที่ 4747777 แค่นี้ง่ายๆ ผู้โชคดีก็จะได้โมกุโมกุน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว สดชื่นแบบไม่ธรรมดาไปดื่มกันที่บ้านฟรี 1 ปีเต็ม ตอนนี้ครับ เดินเข้าไปดูในฮอลล์คอนเสิร์ตไปดูความสดชื่นข้างในดีกว่า ระหว่างเดินไป ขอซะหน่อย
ใช่พี่สุดเอ้ยไม่ใช่พี่ Fluke พี่ Fluke เขาเข้า
เขา บอกว่าอาการน้อง
เข้าจอโพสใช่ไหม
ฝากใช่อย่าลืมต้องฝาก
ครับ music ครับ
เรารู้มาว่า Special Guest หรือว่าแขกรับเชิญในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ นั่นคือพอยต์แล้วก็มินนั่นเอง ตอนนี้เขา run through กันอยู่ครับ ก่อนที่คอนเสิร์ตจะเริ่ม มา เห็นไหมครับ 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 น้องชายผม อันนี้เป็นเพลงซิงเกิลใหม่ด้วยนะ เพื่อนใหม่ที่ไม่สนิท สุดยอด อยากชมต่อใช่ไหมอยากชมต่อใช่ไหม ติดตามให้ดีกับ Club Hi Friend แล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับช่วงนี้นะครับ ขอบคุณครับโมกุโมกุน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว สดชื่นแบบไม่ธรรมดา มีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาครับ อยากจะได้น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวโมกุโมกุไปดื่มฟรีที่บ้านเต็มๆ1 ปี พิมพ์ครับคำว่าโมกุโมกุแล้วก็ตามด้วยอีเมลของคุณส่งเข้ามาที่ 4747777 แค่นี้ง่ายๆ ผู้โชคดีก็จะได้โมกุโมกุน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวสดชื่นแบบไม่ธรรมดาไปดื่มกันที่บ้านฟรี 1 ปีเต็ม
สนับสนุนโดยโมกุโมกุน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว สดชื่นแบบไม่ธรรมดา มีขายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา
พี่ว่าจริงๆแล้วเตรียม อะไรยังไม่เต้นได้ครับ
ฮะ หน้าคุณเปิดหน้า ว่าไม่พร้อมกันด้วย หน้าคุณ
เฮ้ย
ปลอมมาก
แต่คือผมเป็นนักร้องเดี่ยวใช่ไหมครับแต่ว่าพี่เป็นนักร้องกลุ่มอะครับ
ครับ
แล้วเวลานักร้องเดี่ยวเขาจะทำให้โชว์มัน perfect อะครับแล้วอันนี้คือมินไม่ได้เล่นอันนั้นแล้วนะครับ
ไม่เล่นมินก็บอกพี่เล่นเกมทายใจ
Music ครับ
ไปแทนคนไหน คิดมันก็ยังอายเธอไม่รักไม่ต้องรักเธอแต่ปล่อยความเหงาของเธอให้ไปได้ไหม ฝากมาช่วยลบเบอร์ แบกความเหงาให้เธอ ไม่ไหว
ใครที่เป็นแฟนคลับของ C-Quint ฟังทางนี้เลยนะครับ อาทิตย์นี้ไปมีรูปแล้วก็โปสเตอร์ พร้อมลายเซ็นของ C-Quint มาฝากกันครับ เพียงแค่บอกความประทับใจที่คุณมีต่อ C-Quint ส่งมา 4747777 ข้อความไหนโดนใจที่สุดรับรางวัลกันไปเลยจ้า Meet and Greet with Club Hi Friend เพื่อนๆ คนไหนอยากจะไป Meet and Greet กับศิลปินแบบ Exclusive สุดๆ กับ Club Hi Friend กติกาง่ายๆ แค่พิมพ์คำว่า MG ตามด้วยชื่อศิลปินที่คุณอยากจะไป Meet and Greet มากที่สุด ส่งมาที่ SMS 4747777 ศิลปินที่มีคนโหวตมามากที่สุด พร้อมด้วยผู้โชคดีที่โหวตศิลปินคนนั้นมามากที่สุด 5 คน จะได้ไป Meet and Greet กับเรา ส่งกันมาได้จนถึง 15 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับ
ซ่อนตัวเองเก็บตัวเองปิดตัวเองอยากจะเลือนหายไปไกลๆสักทีเพราะไม่มีวิธีจะลืมให้ ไม่มีเธอก็ไม่อยากหายใจ ไม่มีแรงสั่งตัวเองเคลื่อนไหว ได้แต่ทน คนที่เธอรักเขาก็ไม่รักส่วนคนที่เธอไม่รักเขานั้นยังรักเธอ เธอก็ยังคิด
ตอนนี้ครับ Club Hi Friend ของเราจะต้องไปสัมภาษณ์คนที่ดูแลภาพรวมแบบเต็มๆเลยของคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับครูซิมนั่นเองสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
สวัสดีครับ
ปกติเนี่ยเราจะเห็นครูซิมที่มาดูแลศิลปิน เป็นคนใกล้ชิด เป็นคนดูคอนเสิร์ต วันนี้
อ่าฮะ
รับหน้าที่เป็น Creative Director
ใช่ก็คือเพิ่มขึ้นปกติเนี่ยคุณซิมจะดูในเรื่องของ
ครับ
performance ของเด็กๆอาจจะมีคน ปั้นโชว์มาละแล้วเราก็มาดูว่าเด็กจะทั้งต้องซ้อมยังไงต้องทำอะไรบ้างถึงจะทำโชว์ได้แบบนั้น
ครับ ครับ
แต่ว่างานนี้เนี่ยก็มารับทั้งหมดเลยตั้งแต่คิดคอนเซปต์ตั้งแต่รูปแบบ
ครับ
production จนถึงควบคุมการซ้อมวางแผนการซ้อมจนถึงวันโชว์วันนี้เลย
อืม ครับ ครับผมเรียกได้ว่าคือ Club Hi Friend ของเราเนี่ยเคยไปติดตามการซ้อมก่อนแล้วแล้วก็ได้ชมกันไปแล้วเรียกว่าจะเห็นครูซิมอยู่ด้วยกันตลอดคลุกคลีทุกวันเลย
อ่าฮะ ดูตลอด จริงจริงๆกับ C-Quint เนี่ยไปต้องบอกได้เลยว่าคลุกคลีกันตั้งแต่คัดมาเลย
ครับ ครับ
ตั้งแต่4 ปีที่แล้ว
อ่า
ที่คัดเข้ามานี่ก็คัดเอง
ครับผม
ตอน train ก่อนจะเป็นนักร้องก็ทำเอง
ครับ
แล้วพอถึงมาเป็นคอนเสิร์ตในวันนี้ก็ทำเองอีกเหมือนกัน
เรียกได้ว่าเป็นลูกหม้อใกล้ชิดคือความสนิทสนมในการทำงานหรือว่าทุกอย่างเนี่ยก็จะเห็นมาตั้งแต่เข้ามาเป็น C-Quint เลย
ใช่ ตั้งแต่เข้ามาใช่ใช่ใช่
เห็นวันนี้ความสำเร็จของ C-Quint แล้วรู้สึกไงบ้างครับ
โหวันนี้ภูมิใจ เชื่อว่าแฟนคลับของ
ครับ
C-Quint ทุกคนแล้วแบบทีมงานทุกคนที่ได้ทำงานกับน้องก็จะภูมิใจเขาเหมือนกันเพราะว่าจะเห็นเขามีพัฒนาการเติบโตขึ้นเก่งขึ้นมากไม่ว่าของการเต้นของการร้องของ
ครับ มาก ครับ
performance การพูดคุยทุกอย่างอย่างเงี้ยเชื่อว่าไม่ใช่เราคนเดียวนะเชื่อว่าทุกคนภูมิใจแน่ๆ
ครับ ครับผมเพราะฉะนั้นความพิเศษของคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับในฐานะที่คุณซิมเนี่ยเป็น Creative Director ดูแลทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็เต็มตัวด้วยความพิเศษในคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับ
ความพิเศษในคอนเสิร์ตครั้งนี้คงเป็นเรื่องแบบเป็น character หลักของ C-Quint เลยก็คือการเต้น
ครับ ครับ
คือจะเห็นการเต้นตั้งแต่เพลงแรกจนเพลงสุดท้ายจะไม่มีเพลงไหนไม่เต้นเลย
ครับ ครับ
เนื่องจากว่า positioning ของ C-Quint คือ dance
ครับผม
คือแบรนด์ที่ dance แล้วก็
Dance Attack
คอนเสิร์ตจู่โจมด้วยการเต้น
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น guest ที่เราพามาจะเป็นน้องพลอยน้องมินเนี่ยก็มีการเต้นเป็นอาวุธเหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกคนจะโดนจู่โจมด้วยการเต้น
ถูกต้อง เรียกว่า
แต่มีวิธีป้องกันรู้ป่าวว่าทำยังไง
ป้องกันยังไงครับ
ต้องลุกขึ้นเต้นแล้วส่งพลังเต้นกลับไป
คือต้องมีการสื่อสารกลับไปมันถึงจะสนุก่
ต้องมีสื่อสารกันใช
ใช่นะครับ
แล้วคนดูจะสนุกด้วย
ไม่งั้นเนี่ยคนดูกดดันเพราะศิลปินเนี่ยเต้นกันกระจายเลยถูกต้อง
ใช่จะโดนจู่โจมจะเต้นกระแทก เพราะฉะนั้นคนดูต้องลุกขึ้นมาเต้นด้วย
อุ้ยขนาดนี้นะครับอยากให้คอนเสิร์ตเริ่มแล้ววันนี้ขอขอบพระคุณนะครับคุณซิมมากด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณซุปเปอร์เหมาดอกจัน 339 โมกุโมกุ น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว สดชื่นแบบไม่ธรรมดา มีขายแล้วที่7-Eleven ทุกสาขา
ถ้าอยากเล่นเกมทายใจให้เดากันไปจะอะไรก็ช่วยอะไรสักทีไหม จะให้เป็นตัวจริงหรือเล่นวันวันที่อะไรอะไรกันนะ